นะครับและไอ้คนที่อยากจะโอ้โหอยากจะโน่นอยากจะนี่เที่ยวก็กวักมือให้ทหารมาปฏิวัติจะมาไล่คนนู้นออกว่าเรียกนายกว่าเด็กเมื่อวันซืนบอกคุณนะไอ้คนเมื่อวันก่อน ตัวมึงไอ้คนเมื่อวันก่อนที่คนเขาไม่เอา
The groups that we're dealing with now.
นะฮะ โอ้ถูไอ้หนูรีเหรอโดไอ้นี่ก็บ้าไอ้นี่ก็โง่ ควาย แหมให้ลาองลาออกนะ ว่าโธ่ไอ้ทุเรศมึงอะไม่มีใครก็เอาไล่ควายไอ้หนูรีอะ ทุเรศชิบหาย โอ้ได้คือเบาสองได้สองอาวา วันนี้หมดสภาพฮะหมดสภาพความเป็นในนั่นหมดแล้วไปนั่งบ้าบออะไรให้เด็กแม่งโง่ไปบอกปากมือเรียกคนนี้หน้าจอมาดิมามึงบ้าไปแล้ว บอกไอ้คนอย่างนี้วุฒิภาวะไม่ได้ใครจะเลือก ให้ลงอีกอีกอีกกี่ทีมหมดหมดสภาพไม่มีใครเลือกฮะผมบอกแล้วอย่าไปเลือกแม่งเลยคนพวกนี้ ทุกอย่างนะครับมันมีจุดจบแต่ไม่ได้มาจบแบบโอ้โหแพทยสภาไปรับเรื่องนะใครเสียหายฮะแพทยสภาเสียหายอะไรครับ การรักษาคนนะคนไข้ใครคนไข้มันนะ หมอใครหมอมันนะคุณเคยเอาความลับคนไข้มาเปิดไหมล่ะเขามีไหมล่ะมันไม่ได้ครับนอกจากมีการที่สอบถามมาทางศาลส่งทำไมนะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการทางการเมืองไม่รับคำร้องของนายอะไรนายชันชัยนะ แต่ขอหลักฐานเพิ่มเติมให้เขาตรวจสอบขอตรวจสอบครับ นะครับขอดูขอดูเขาก็ทำจากอะไรครับแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้ทำมามีอะไรเขาก็ส่งศาลเท่านั้นเองฮะเขาไม่ใช่มาสอบเพื่อจะจับไปติดคุกจับอะไร มันหมดไปแล้วฮะคดีความ จบไปแล้วฮะ นะครับและไอ้คนที่อยากจะโอ้โหอยากจะโน่นอยากจะนี่เที่ยวก็กวักมือให้ทหารมาปฏิวัติจะมาไล่คนนู้นออกว่าเรียกนายกว่าเด็กเมื่อวันซืนบอกคุณนะไอ้คนเมื่อวันก่อน ตัวมึงไอ้คนเมื่อวันก่อนที่คนเขาไม่เอา นะเขาเรียกแก่กะโหลกกะลา และไอ้คนเมื่อวันก่อนที่เขาไม่เอาแล้วอดีตมันไม่ใช่แล้วครับมันคนละยุค เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาเอาอยู่ นะครับให้มึงด่าไปคอหอยแตก นะมึงก็ไม่มีบารมีที่ไปสู้กับนายกแพทองธารแล้วครับ ขอโทษและพวกก็ไม่ค่อยมีแล้วครับไม่มีใครเขาเอาด้วยฮะเพราะอะไรนะ คนหักหลังเขาไม่ชอบคนหักหลัง นะจำไว้เหอะ ผมเคยนิยมชมชอบแต่ตอนนี้ผมบอกเลยไปเลย นะ ไปถูกประตูสวรรค์เลยไปฟังเพลงสายันสัญญาได้เลย นะไปสู่ประตูนรกไม่มีใครเขาเลือกฮะแล้วบอกให้เลย มาเล่นการเมืองอีกกี่ปีก็ไม่มีทางเกิด ผมพูดให้ฟัง วันนี้เราเข้าใจกันเต็มที่นะที่ผมพูดบอกวันนี้ เรื่องเกี่ยวกับแพทยสภาเนี่ยผมบอกเลยครับ คอยดูกันแล้วกันนะแล้ววันนี้มีข่าวมาแล้วครับก็ฟ้องกลับแล้วครับฟ้องกลับก็เตรียมตัวได้แหละมึงเขาเรียกอะไรอยู่ดีไม่ว่าดี อยู่ดีไม่ว่าดี อยู่ดีไม่ว่าดี แทนที่คุณจะเอาจริงๆนะฮะ ว่าพูดออกมาว่าอะไรคืออะไรคุณพูดได้แต่คุณไม่พูดแต่คุณเสือกออกมาที่จะอะไรครับเป็น question mark ให้คนเขาไปนั่งด่าด่าฝ่าย ฝ่ายทางอาอดีตนายกทักษิณด่าฝ่ายทางนี้ทางนี้ทางนี้
Groups that we're dealing with now.
แต่ สุดท้ายวันนี้ฮะตีกลับมานะทุกอย่างตีกลับไปที่แพทยสภาหมด และพวกชิบหายที่แม่งให้ข่าวไม่ดีชิบหายหมด ขนาดสื่อหลายช่องนะ มีบางช่องนะครับ ถล่มทางพรรคเพื่อไทยถล่มทางนี้แต่อีกบางช่องนะก็ถล่มไปที่สื่อด้วยกันถล่มทางนี้ ก็ดูเอานะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับคุณธรรมจริยธรรม วันนี้คุณไม่ต้องไปดูอะไรครับดูแค่สื่อแค่นั้นนะใครเลือกข้างไหนรู้เลยเห็นกันชัดๆนะครับแต่เป็นไงครับวันนี้อมปากปากอมสากกันหมดหรือใครเอาอะไรไปยัดปากแม่งไม่พูดเลยนะเรื่อง เรื่องยาเสพติดค้ายาเสพติดเป็นไง โดนจับที่มินบุรี เป็นไงและเป็นสทและอีกคนหนึ่งด้วยโดนอีก อีกคนหนึ่งเคยค้ายาเสพติดเอามาลงกันเนี่ย ของพรรคประชาชนไม่พูดกันล่ะ วันนี้นั่งเงียบเลยอมเป็นเปล่าสากหมดชิบหายมีอย่างเดียวขอโทษประชาชนมึงจะขอโทษทำต้นตีนอะไร เอามาก็นี่ไงครับสุดท้ายเป็นไงฮะ เอาค้ายาเสพติดมั่งเอาหื่นกามามั่งเอาลักขโมยมั่งลักเล็กขโมยน้อยเอารีดไถมาก็มีครบสูตรนะของคนพวกนี้ นะครับ คุณยุทธนาแดงลาดพร้าววังหินนะครับ นะคุณคุณสุรพรบอกต้องเล่นคืนมั่ง สื่อมันเอียงมากเลยครับก็ใช่ไงเมื่อวานนี้ผมบอกเลยคนโทรมาหาผมบอกโอ้โหสื่อแม่งใส่ใหญ่เลยพี่ชัดปล่อยมันดิ เดี๋ยวดูแม่งก็หยุดเห่า ความจริงคืออะไรความจริงมันสิ่งไม่ตายอยู่แล้ว บางคนมาด่าผมอะแม่งด่าเข้ามาในเฟซผมก็มีด่าเข้ามาตอนโพสแม่งบอกทักษิณพ่อมึงเหรอกูบอกก็ดีเด้เฮียท่านนายกทักษิณเป็นพ่อกูดีดิไอสัตว์ ถ้าพ่อกูดังอย่างนี้แล้วก็เป็นคนดีอย่างนี้กูก็เอาดิถ้าทักษิณเป็นพ่อกูกูก็เอาดิก็ดีดิกูเกิดมาเป็นลูกนายกทักษิณ
กูไปเตะปากถึงบ้าน
ไอ้เหี้ย และกูก็ไม่ได้เก่งหรอกไอสัตว์กูจะได้ตามหามึงได้ว่ากูนี่แหละที่มึงตั้งฉายาให้กูอยากเป็นว่าทักษิณเป็นพ่อกูก็ใช่ไงแล้ววันนี้จะมากระทืบปากมึงหน่อยเนี่ยไอ้เหี้ย แม่มันต้องเอาแบบนี้ไหม โอ้ยมันชอบด่าผมงี้ว่าทักษิณพ่อมึงไงเห็นมึงออกมาก็ใช่ไง ถ้าเป็นพ่อกูก็ดีเดี๋ยวทุกวันนี้แล้วก็กูยังนับถืออย่างพ่อเลย ทำไมอ่ะ ทำทุกอย่างมาให้กับพี่น้องคนไทยสามสิบบาทรักษาทุกโรค แม่กูก่อนเสียชีวิตแม่กูก็ได้บัตรของท่านนายกทักษิณเนี่ยแหละ จากหมอบอกอยู่สองเดือนนะอยู่ไม่เกินสองเดือนคุณยายแต่อยู่มาอีกสองปีสามปี ได้อยู่สามปีสี่ปีได้ได้ใช้บัตร ได้นอนอย่างดีได้อะไรอย่างดี ไอสัตว์ไม่เหมือนพวกมึงละไอเหี้ยไอเลวระยำด่าเขาแต่เสือกใช้ของเขาด่าเขาใช้นโยบายเขาด่าเขาก็แบมือเอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตเขาอีกหนึ่งหมื่นบาท ไอ้เหี้ยมึงไม่อายตัวมึงเอง ไอสัตว์ ไปยืนด่าเขางงๆบนเวทีแต่เหี้ยเวลานโยบายเข้ามามึงรับของเขา แน่จริงมึงอย่ารับเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์นรกทั้งหลาย
This is a dangerous
วันนี้ด่าแม่งหน่อยฮะ
groups that we're dealing with now.
เอาแม่งกันแบบเต็มๆนะไม่หญิงไม่อยากจัด ติ๊กต็อก ไงเดี๋ยวผิดอะไรนะ ผิดอะไรในชุมนุมนะ
ฐานชุมชน
เอ่อผิดมาตรฐานชุมชนส้นตีนอะไรของแม่งไม่รู้ วอเฟซกูเนี่ยแหละด่ากันเองเนี่ยกูด่ากูเองเนี่ยแหละง่ายดี กูไม่กลัวใครหรอกไม่สนหรอกเฟซของกู และกูก็ไม่ได้ไปรับจ้างใครมาไม่ได้รับจ้างใครมาด่าไอ้พวกสลิ่มเพราะกูเกลียดแม่งอยู่แล้วไอ้พวกเหี้ยเนี่ย แม่งไอ้สัตว์ โดยเฉพาะไอ้ตอนสมัยที่ไปชูมือไล่นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไอ้สัตว์พวกเนี้ย และพวกหมอหมอบรรดาหมอหมอจำหน้าได้หมดนะจำได้หมอนกหวีดทองได้ไหมหายหัวไปไหนแล้วไอ้เหี้ย แหมได้นกหวีดทองคำ ที่ไหนได้ไอ้สัตว์ไปเป่าไปกายทองเหลืองไอ้เหี้ยทองคำชุบ ทุเรศชิบหาย นี่แหละครับผมเอามาพูดวันนี้นะโอ้โหเพื่อนผมก็บอกเพื่อนรักผมอะสุรพงษ์สวัสดีถามแม่งกล้าออกมาไหมจะได้กระทืบแม่งเลย แหมเพื่อนรักผม นะนักฟุตบอลนักฟุตบอล นะครับ กันนี่ไง การว่าป่วยวิกฤตเป็นยังไงวันนี้นั่งถามหมอบอกอะไรก็วิกฤตได้หมดทุกคนเราจะไปเดาออกเหรอเกิดเขาเสียชีวิตเราจะรับผิดชอบไหวไหม นะฮะ อะไรนะคุณอะไรคุณคุณธนายุทธก็บอกว่าติดตามกับป้าทอล์กได้อร่อยถูกใจ <laughs> เดี๋ยวตอนดึกก็มีฮะคุณ ต้อยยุ้ยตอนดึกๆนะ วันนี้เราก็เราบอกแล้วฮะมันต้องจัดกันเองแล้วครับเป็นรายการการให้คนเราจะได้เกาะกลุ่มกันอยู่อย่างนี้ คุณช้างน้อยก็บอกว่าทักษิณคือผู้นำ ที่ทำประโยชน์ให้ชาติสูงสุดส่วนใหญ่จึงเลือกคนที่เกลียดทักษิณคือขี้ข้าพวกยาเสพติดครับพรรคการเมืองตรงข้ามรับใช้เผด็จการและพวกค้ายาเสพติดนี่ไงครับ ผมถึงบอกไงฮะ <coughs> โครงการต่างๆของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็น Entertainment Complex พวกนี้ของดีๆทั้งนั้นที่จะนำเงินตราเข้าประเทศไทยมันไม่ใช่คาสิโนไม่ใช่อะไรอย่างที่พวกเหี้ยบนเวที สภาทำไมว่าลุเชษแม่งพูดล่ะครับ ให้มึงมาบวกมายังไงมึงก็ไม่มีทางขวางนะครับนโยบายพวกนี้หาเงินเข้าประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมันไม่ใช่เป็นอบายมุขและไม่ใช่เป็นอะไรที่แหมโอ้ทำเป็นรับไม่ได้แล้วเป็นไงล่ะครับ ไปยืนไล่นายกกันที่เหี้ยแบบคนเป็นแพทย์เป็นหมอคราวก่อนเป็นไงไปไล่นายกปูไปเรียกด่านู่นใช้คำว่าอีมั่งอีมั่งอย่างนี้มันดีไหมฮะสังคม เป็นถึงหมอเป็นถึงนางพยาบาลกันตอนนั้นที่ออกกันมาเนี่ยอย่างนี้มันดีไหมล่ะสังคมมันดีไหมล่ะและอย่างนี้มึงจะไปรักษาผู้ป่วยได้ไงมึงไม่มึงไม่เอาเข็มแทงคอผู้ป่วยเหรอ พอบอกว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นเสื้อแดงแม่งมึงไม่ไปเอาเอามีดปักเลยเหรอ ไปสันดาน นี่ไงครับ ผมพูดมาวันนี้ผมพูดเรื่องจริง จรรยาบรรณพวกมึงมันไม่มีในสมองพวกมึงมีแต่ความแค้นความคิดของพวกมึงอะเอาความคิดที่เป็นลบ ทุกวันนี้มันถึงไม่เจริญไงฮะ คนดีๆเขาทำเรื่องดีๆมึงก็บอกว่าไม่ดีต้องพวกมึงอะทำกันเอง เอาเวลาราชการไอ้ชิบหายไปเป่านกหวีดไปยืนกันไอ้เหี้ยบ้าเปล่า บ้ากันหรือเปล่า ตอนนั้นนะพวกมึงมึงคิดกันได้เปล่า เพราะอะไรก็ใช่ไงมันมีเผด็จการคอยง้ำมึงไง มันมีคอยที่แม่คอยจะถล่มจะล้มมันรัฐบาลมาจากคนอ่าประชาธิปไตยไง ไอ้สันดาน พอถึงวันนี้มันถึงจุดอีกจุดหนึ่งที่จะผ่านบันเลยมานานแล้วกูก็เคยพูดกับพวกมึงว่าเนี่ยมึงจำไว้เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย อย่าไปข้างใครกันเยอะ เอาปัจจุบันมาพูดแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์อดีตคือเป็นประวัติศาสตร์มันผ่านล่วงเลยมาสิบกว่าปีแต่พวกมึงยังเสือกมาย้อนกลับกูก็เลยย้อนเล่นพวกมึงมั่ง